ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ซี ทั้งสองช่องเลยนะครับ
ช่องมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเซ้นส์นะคะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมมาอยู่
สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ
พ่อนาฏหรือว่าลุงนาฏนะครับ เพราะว่าจะ
ครับ
มาเคลียร์ปมปัญหาที่ เกิดการดราม่าในช่อง
อ๋อ
ของผมแล้วก็ป้าต๋อยแล้วก็
ค่ะ
มีการดราม่าหนุ่มอาร์มเยอะเลยนะครับ เพราะว่าวันนั้นนะครับท่านผู้ชม วันนั้นวันที่ไปถ่ายคลิปปู่ขุนหาญ ผมไปเดินเดินทางไปที่บ้านของหนุ่มอาร์ม แล้วก็ ไปนัดเจอกันที่นั่นนะครับ นัดเจอกันที่ว่าจะไปถ่ายคลิปที่ศาลปู่ขุนหาญเพื่อไปขอโชคลาภ
ค่ะ แม่นค่ะ
ก็ไปเจอลุงนาค แกขับมอเตอร์ไซค์ไปหาหนุ่มอาร์มตอนตอนกลางคืนวันนั้นประมาณ สามทุ่มกว่าได้นะครับท่านผู้ชม
ได้ครับ
แล้วก็ลุงนาค ไปมือนั้นเนาะไปเกี่ยวกับการ ว่า
ฝัน
ปู่ทวดหลวงปู่ทวดบอกมากมากกับสิบเห็นว่าลุงนาฏแล้วลุงลุงนาฏลองลองลองบอกครับ
เนี่ย ปู่ทวด ปู่ทวดเพิ่นมาบอก <coughs> ที่ว่าขอเพิ่นล่ะครับ ขอเพิ่นเพิ่นก็มาเขียนให้แล้ว
อืม
มาขอ ขอ ขอแกแกก็ ก็ก็แกก็มาเขียนให้เสร็จสำเร็จแล้วก็เลยอยากไปบอก
จะไปบอกหนุ่มอาร์ม
อยากไปบอกหนุ่มอาม
ครับ
ก็เลยไปเป็นเวลาตอนเย็นประมาณสามทุ่มกว่านี่แหละ
อืม อืม
แล้วทีนี้ที่ที่ไปศาลปู่ขุนหาญคือทางทีมงาน ไม่ได้ชวน อ่าพ่อนาฏไปนะครับแต่พ่อนาฏอยากไปหาอยากไป คืออยากอยากไปกราบไหว้ปู่ขุนหาญเพราะได้ยินกิตติศักดิ์มาโดนแล้วว่า
อยากไปเห็นเออ
ครับ
เออพ่อนาฏ
ผมก็ได้ยินแต่ชื่อเขาเรียก
ครับ
แต่ผมยังไม่เห็น
เห็นเห็น
ยังไม่เห็น
เห็นสถานที่จริงสักสักครั้งหนึ่งเลย
สถานที่
อืม
สถานที่จริงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้น
อ่า
ผมก็เลยขอไปนะครับ
ครับ
ไปขอไปดูว่าเป็นยังไงมาเป็นยังไงน้อยเล็กใหญ่เท่าไหน
อืม อืม
ครับ
ผมก็เลยอยากไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเกิดได้ใหญ่มาเพิ่นบ่ทันได้เห็นศาลปู่ขุนหาญเพิ่นได้ยินแต่ชื่อ เกิดมาอายุจักปีแล้วพ่อนาฏน่ะเดี๋ยวนี้ พ่อนาฏได้จักปี
ปีนี้อายุห้าสิบ
เก้า
เก้าแล้ว
ห้าสิบเก้าปีเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่เคยไปกราบปู่ขุนหาญจักเที่ย
มันมัน มันใกล้สิหกสิบแล้วอะลุงนะ
หกสิบเดือนเดือนมีนานี้แหละ
อืม
โอ้เดือนมีนา
เดือนมีนาเนี่ย
สองห้าหกเจ็ดนี้นะครับ
ใช่
นะครับถือว่าห้าสิบเก้าหกสิบย่างเข้านะครับท่านผู้ชม
อืมหกสิบ
แล้วทีนี้ที่ที่ไปอ่าที่ไปนี่ก็เพราะว่า พ่อนาค หรือว่าลุงนาคแกขยันขยอขอไปด้วย
แม่นค่ะ
ถ้าพวกผมจะปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ก็เลยต้อง ให้เพิ่นไปนำเพราะว่าเพิ่นอยากไปเห็น
อยากไปเห็น
คันว่าให้ไปเพิ่นก็สิว่าหมวดผมนี่อะไรไปปิดกั้นอะไรปิดบังอะไร
อืม
มีอะไรถึงไม่อยากให้เราไปด้วยหรือว่าไม่
ครับครับ
อืม
อยากให้เราเห็นอะไร
อืม
เพราะว่า
มันจะประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่า
ก็เลยให้ให้ลงไปด้วย
ผมอยากเห็นเองอยากเห็นเพราะว่าเป็นยังไงศาลเล็กศาลใหญ่แค่ไหน ก็เลยขอไปด้วยอยากไปดู
อืม
ครับ
ตั้งแต่จากเด็กโตขึ้นมาขนาดนี้ก็ยังได้ยินเขาเรียกอยู่ผมไม่เคยไปเห็นเลยอ่ะ
อืม ครับ
ก็เลยขอไปดูครับ
ในส่วนในในในส่วนที่ที่ลุงนาถหรือพ่อนาถเพิ่นศรัทธาและให้ความเคารพ
เพิ่ง
อ่าปฏิบัติมาตลอดก็คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำ
หลวงปู่ทวด
ครับครับครับ
ทะเลจืด ลุงนาถหรือว่าพ่อนาถเพิ่นก็ยัง
ใช่เรื่องจริงด้วย
อืม
ปฏิบัติและเคารพและก็สวด อ่า อ่าท่องมนต์อยู่เสมอเนาะลุงนาถเนาะ
ครับ ถ้าเป็นวัน ถ้าเป็นวัน วันพระอย่างนี้นะ
ครับ
วันพระเหมือนวันนี้
อืม
ครับ
วันนี้วันพระแล้วก็เป็นสิบห้าค่ำ
ครับ
ผมก็ต้องใส่ข้าวพระพุทธนะตอนเช้า
อืม อืม
ต้องใส่ทุกศีลด้วย ไม่งั้น ก็ไม่ถูกกับคำ เหาะมามาบอกมาคุยกับผมแล้วแกก็เหาะกลับ
ครับ
แกก็บอกแล้วว่าถ้าอยากได้ของดับของดีให้แต่งเอาทำเอานะ
อืม อืม
ก็เลยปฏิบัติตามนะครับมันมาแบบนี้
ครับ
อ๋อมีนานแล้วเนาะงวดที่แล้วได้มาเต็มๆเลยเนาะสามเก้าห้า
อืม
งวดนี้ได้ตัวใดก็
งวดนี้ได้หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า
เป็น เป็นเลขฝันบ่
หนึ่งเจ็ดห้าหรือ
เป็นเลข
อ๋อเจ็ดห้าหนึ่งกลับกัน
มาเลยแกมากลางคืนประมาณตีหนึ่งตีสอง
อืม อืม
ตื่นเช้าก็เอาฟักออกมาดูเอาไปลงลงมาดูข้างข้างล่างมีแสงแสงแดดออกมา
อืม
สองโมงเช้าสองโมงเช้าสามโมงเช้าก็เลยมาดูเลยเห็น
ครับ
เลขเจ็ดรู้สึกว่าสวยมาก
ครับ
แต่ไม่ไม่ไม่ขีดตัดกลางนะ
อืม
อืม
หนึ่งไม่มีหัวนะขีดอย่างนี้เฉย
อืม
ขีดตรงมาเลย
เจ็ดก็เจ็ดจริง
อืม
อืม
ๆเจ็ดจริงๆ ห้านี้รู้สึกว่าตัวเล็ก
อืม
นิดลง หัวไม่เท่ากันกับกับเจ็ดเท่าไหร่
อืม อืม
อืม
ก็เลยดูดูเสร็จแล้วก็เลยว่า ดูดูเสร็จแล้วก็เป็นหนึ่งเจ็ดห้าแต่ไม่รู้จะออกอะไรนะครับ
หืม หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดห้าหนึ่งกับตัวเดียวกันแหละเนาะเออตัวเดียวกันอ่ะ
เป็นทางการตัวเดียวกัน นะครับ แล้วทีนี้นะครับ
ตัวเดียวกันนะ
เจ็ดห้าหนึ่งตัวเดียวกัน
ไอ้ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ก็คือเพิ่นก็มีความปรารถนาดีกับกับลุงนาถกับพ่อนาถว่า
อืม
บ่อยากให้พ่อนาถนี่ไปไปตามศาลต่างๆ คืออยากให้ปฏิบัติอ่าอยู่กับอ่าหลวงปู่ทวด
ปู่หลวงปู่ทวด
ครับ
ครับ
แต่ว่าที่ว่าไปน่ะเนาะพ่อนาฏหรือลุงนาฏนี่เพิ่นก็อยากไปกราบ
ก็
ไปกราบไหว้ปู่ขุนหาญ
เออ อืม
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ้านใกล้ๆกันเนาะบ้านบ่ไกลกันเพิ่นว่าเพิ่นเกิดได้ใหญ่มาเพิ่นบ่เคยไปกราบไหว้ปู่ขุนหาญจักเที่ยได้ยินแต่ชื่อเพิ่นก็เลยขอไปนำ
ครับ ขอไปนำ
คันบ่ให้ไปก็สิจั่งใดล่ะ ในเมื่อขอ้ไปเฮาเป็นเด็กน้อยเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะ
โอ ครับ
เพิ่นขอไปนำเพิ่นอยากไปกราบไปไหว้
ขอไปกราบไปไหว้ตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อา
เพิ่นก็มาอยู่แต่สมัยใดล่ะเพิ่นอยู่สถานที่ตรงนั้นน่ะ
อืม
หัวก็ไปเห็น
ก็นะครับก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นการชี้แจงเกี่ยวกับอ่าพ่อนาถหรือตัวตนและและและความรู้สึกของเพิ่นมื้อนั้นเนาะครับที่เพิ่นอยากไปนำเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยเห็นเพิ่นได้ยินแต่กิตติศักดิ์อ่าคำล่ำลือของปู่ขุนหาญที่นี่เพิ่นเห็นทีมงานไปเพิ่นก็เลยขอขอไปนำถ้าบ่ให้ไปอ่าก็ดูบ่ดี
อืม
เพราะว่าหมวดผมก็ยังเป็นอ่าเป็นรุ่นน้องจังหนุ่มอามนี่ก็ว่าให้เพิ่นไปนำได้เอาเพราะว่าเพิ่นขอไปนำเพราะว่าบ่ซั่นอ่าเดี๋ยวสิเกิดการบ่พอใจกัน เพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
นะครับก็ให้ความเกรงใจเพิ่นคือกันนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าสำหรับต่อไปนี่ก็คงสิบ่ได้มีพ่อนาถไปขอหรือว่าไปตามศาลต่างๆดอกเนาะป้าต๋อยเนาะ
แม่นเพิ่นก็ขอไปอยากไปเห็นไปเบิ่งว่าอยู่หม้องใด
เออเพิ่นเพิ่น อันนี้ก็ อาจสิเป็นเป็นจุดนี้จุดเดียวก็เป็นไปได้หรือว่าไอ้ก็เรื่องส่วนตัวนอกเหนือนั้นก็บ่ฮู้นำเพิ่นเพราะว่าหมวดผมก็บ่ได้มาอยู่กับพ่อนาถหรือว่าลุงนาถตลอด
แม่นค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ในส่วนที่ว่าเพิ่นสิไปสิมาหรือว่าไปอ่าสักการะกราบไหว้ตาม <coughs> วัดตามศาลหม้องหั้นหม้องนี้ผมก็บ่ฮู้นำเพิ่นแต่ว่าอ่าครั้งต่อไปก็คงบ่มีแล้วในในการที่ให้พ่อนาถหรือลุงนาถนี่ไปขอโชคขอ
ครับ
ขอ
ลาภนำนำศาลต่างๆนะครับ
จ้ะ
ครับ
ท่านผู้ชมให้เข้าใจตามนั้นนะครับ
ค่ะแม่นค่ะ
และสิ่งใดที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี บ่สำบายใจก็ต้องกราบขออภัยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ค่ะกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ครับครับ ก็อันนี้คือพ่อนาถเพิ่นมายืนยันนะครับ ว่าเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นอ
ผม
เพิ่นอืม
ยากไปเอง
ผมอยากไปเห็น
เพิ่นขอไป
ครับ
เพราะว่าผมตั้งแต่เป็นเด็กก็ยังไม่เคยได้ไปสักทีอ่ะ
อืม
ผมก็เลยอยากไปเห็นว่าเอ๊ะเป็น อยู่ยังไงเป็นพื้นฐานแบบไหน
ครับ
ผมก็เลยอยากไปดู
อืม
อืม
ที่จริงก็อยากไปกราบไหว้นั่นแหละสิ่ง
อ่า
อืม
ศักดิ์สิทธิ์
เนาะ
คิดมาอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าศาลปู่ตาตามตามบ้านต่างๆนี่ทุกคนมีสิทธิ์ไปกราบไหว้ได้นะครับ
แม่นค่ะ
ครับ
หรือว่าเกจิอาจารย์ดังๆตามวัดต่างๆเราก็สามารถให้ความเคารพบูชากราบไหว้ได้ในส่วนนี้ก็ก็ให้สิทธิ์เพิ่นแน่แต่ว่าต่อไปก็ก็คงหมดผมก็คงบ่ได้พาพ่อนาคไปจังซั่นนะครับก็ให้เพิ่นปฏิบัติธรรมปฏิบัติสวด
บทสวดบทนี้ของหลวงปู่ทวดนะ
บทสวดของ หลวงปู่ทวด
อ่า
ให้เพิ่นปฏิบัติอยู่เฮียนเนาะครับ
ใช่ครับ
คือจังเพิ่นเคยเฮ็ดมานะครับตามนั้นเนาะครับท่านผู้ชม
แกก็ปู่ทวดแกมาแกก็เหาะมาจริงๆ
อืม
ผมไม่ได้โกหกชาวโลกเขา
อืม ในฝันแม่นบ่นี่
ฝันวิญญาณคุยกัน
ฝันว่าเพิ่นเหาะมา
ใช่วิญญาณคุยกันนะ
อืม
อ๋อฝัน
ไม่ใช่ว่าคนเราคุยกันนะ
โอ้ย
เป็น
อ๋อ
ชิงลุกเลยผมว่า
วิญญาณเหาะมาขนาดตูตูดของแกนี้ยังไม่ถึงหิ้งพระนะ
แม่น
อืม
เออ
ห่างเป็นคืบเลยนะ
อ๋อ ในฝันคือเหาะมา
เรียกขึ้นมาก็เลยนอนอยู่
อืม
บนบ้านน่ะบ้านสมัยก่อนบ้านหลังเล็กๆก็เลยเรียกทิศทิศ
อืม อืม
ลุกขึ้นมานี่หน่อยสิ
อืม
ครับก็เลยลุกขึ้นมาแต่ตัวของผมนั้นนอนอยู่วิญญาณผมลุกขึ้นมากราบมากราบแล้วก็แกก็เลยพูดทิศถ้าอยากได้ของดับของดีให้แต่งเอาทำเอานะทิศนะ
อืม
อื
อืม
อาตมาจะไปแล้วนะแกก็พูดแค่นี้
ม
ครับ
แกก็เหาะออกไป
โอ้ยสา
ทางเดิมของแกมา
อื
ลา
ม แต่ว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้หลวงปู่ทวดเนาะ
เออหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดเหยียบ
เพิ่นอยู่วัดใดก็
เรื่องจริงอ่ะวัดสร้าง
เหยียบเหยียบน้ำทะเลจืด
เหยียบน้ำทะเล
ให้
วัดช้างให้อยู่
จืด
วัดช้างให้
ที่นั่นน่ะทางปัตตานีเป็นอยู่ทางภาคใต้เพิ่นเป็นคนอ่าคนเป็นคนภาคใต้เว้าง่ายๆ
อ๋อ อ๋อ อืม
แม่นบ่อยู่ทางปัตตานีบ่ผมผมก็
แม่นปัตตานี
ทางภาคใต้
เอ่อ
แต่ว่าอยู่
วัด วัดช้างให้
แต่ว่าเคยเบิ่งที่ว่าอันนี้
กรุงเทพก็มาสร้างวัดเด้
เอ่ออยู่ประจวบคีรีขันธ์นี่เพิ่นมาสร้างทางหน่วยงานราชการมาสร้างองค์อ่าหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุด
อืม
อยู่บางบางใหญ่ก็ยัง
ในโลก
แสดงว่าน้ำทะเลนี่มันเค็ม
เห็นเลย
คันเพิ่นเหยียบลงไปมันจืดสามารถกินได้แม่นบ่
กินได้
คือคือมีมีประวัติ
จน
เออ
เนาะเนาะเนาะลุงนาถมีประวัติที่ผมผมเคยเคยอ่า
เนี่ย โจร
อ่านประวัติ
โจรโจรสลัดจับ
จับ
จับเรามา
อ่า
อ๋อ
จับเรามาแล้วบานเอาไปหลบอยู่ขอขอตัวนั้น
ว่าน้ำนะ
ล่มล่มพัดมาสิสิสิพัดบ่ถึงเรือปานใด
อืม
อาหารการกินเบิด
น้ำกินก็เบิด
น้ำกินก็เบิดเขา
เออ
อาหารการกินเบิดให้บานแล้วก็
อืม
จมข้าถาครับ
อืม
จมข้าถานั่งอยู่กลางเรือนั่น
อืม
จมคาถามัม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 อยู่เขาไล่เขา
อืม
อืม
ไล่เล่าลงจากเรือ เล่าเก่าจะสิไปใส่มาใส่เพราะว่าน้ำอ้อมทีบเลยน้ำทะเล
ว่าเราเราเอาขาไปย่างใส่น้ำ
อืม
บานี้เราลุกขึ้นจมคาถาแล้วแล้วลุกขึ้นเอาขาข้างหนึ่งเหยียบแคมเรือ
ทะเลบ่ อืม
อ่าบานี้เอาขาข้างหนึ่งลงเหยียบน้ำ
อืม
ไปเป็นเวิ้งตีนเกียนเลยครับ
อืม
ตามเบื้องนี้ ในในเขาเจ้าทายทายถ้ำออกมา
อืม
นั่นแหละก็เลยว่าไปตักมากินดูสิ
อืม
บานี้เพื่อเอาเรือที่ว่าจับเราไปนั่นไปตักมากินมันเป็นน้ำเค็มกลายเป็นน้ำจืด
อืม
อืม
มันเป็นไปได้จังได
เพิ่นก็เลยได้อ่าฉายาแล้วคนก็ คนก็เลย อ่ารู้จักก็เลย อ่าดังเลยแม่นบ่ทีนี้
บานี้ก็
ก็เลยศรัทเกิดความศรัทธาในหลวงปู่ทวดอย่างอย่าง
แม่น
แสดงว่าเพิ่นปฏิบัติได้เนาะ
อ่าอย่างคักเลย แม่น
เพิ่นปฏิบัติได้ปฏิบัติชอบ
อืม
อยู่น้ำเท่าซุมือเลยครับ
อื
นี่เราจะ
ปู่ทวดอยู่อยู่
ม
ถือว่าลุงนาถนะครับหรือพ่อนาถเพิ่น
กับผม
เพิ่นให้ความเคารพให้ความศรัทธาจนเพิ่นรู้จักประวัติของหลวงปู่ทวดนะครับท่านผู้ชม
อืม
คือว่าในเมื่อผมขอนี่ไปเอาดอกไม้อยู่วัด หรือว่าธูปอยู่วัดเทียนอยู่วัดมาขอ
อืม
เพิ่นก็บ่มาเด้ครับ
อืม
บ่มาตอนนั้นล่ะเรากินเหล้าเมายาหรือกินเบียร์มาขอก็บ่มาเด้ครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งถ้าขอวันศีล สิบสี่สิบห้าเพิ่นก็บ่มาเด้ครับ
อืม
สิมีวันเรียกเอาจะให้เป็นถือวันอังคาร
อืม
อืม
สิมีวันศุกร์
อืม
วันพุธ วันจันทร์ ขอให้ยายเป็นวันอังคาร
อ๋อวันอังคารวันวันแข็ง
เป็นวันแข็งครับ
อืม
มันแข็งมากๆเลย
หลวงปู่ทวด
แล้วก็ หลวงปู่บานีวันศีลก็บ่ได้ศีลสิบสี่ก็บ่ได้ศีลสิบห้าก็บ่ได้ ในเมื่อข้าพรรษายังบ่มาเลยครับ
อืม
อืม
ผมจะบอกตรงๆสิ
อืม แสดงว่าพรรษานี่หน้าเข้าพรรษานี่เดือนเข้าพรรษานี่เพิ่นก็สิจำศีล
จำศีล
อืม
หรือขึ้นไปขึ้นเมี่ยงสวรรค์ก็ว่าจาก
อืม
ขนาดต้นมะขามนี่ต้นอยู่นี่ต้นกินนุกกินหมากกินมวยมันอยู่นี่ มีเสียหนึ่งขึ้นไปเก็บมะขามมากิน กินกับข้าวกับน้ำ
อืม
หอมฟุ้มเลยอยู่ทั้งนี้
อืม
ทั้งต้นมะขามนี่
อืม
เป็นเป็นต้นมะขามหวานที่อยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม
หน่วยบกหน่วยบกปี
แต่ว่า
แม่นสุดหนึ่งก็ผมก็นอนอยู่อูใต้ ร่มมะขามหวานนะครับ
อืม
เป็น มะขามร่วงลงมาร่มกับบ่มี ขามลูกนั่นมันก็พัด ถอยหลังลงไปก็เลยว่างสองปีนี่แหละที่ว่าเลี้ยงตัวนี้มันเกิด
อืม
ผมไปหา ลอตเตอรี่บ่ได้คือว่ามันสิออกจัง พรุ่งนี้หรือมื้ออื่นนี่แหม อยู่ทางผู้เขาขายเขาว่าบ่มีดอกตา ไปหาซื้อใต้ดินเอา
อืม
มาจ่อโพดสิออกอยู่มื้ออื่นนี่เนาะนะ
อ่าลอตเตอรี่เบิด
เป็นเลขตัวใดครับ เป็นเลขห้าเก้าเจ็ด บ่มีเพราะว่าเขาเอาไปเบิดแล้ว
อืม
บานี้ พ่อสว่างมาตอนนั้นผมไปทำงานบ้านพ้นด่วนครับ ไปบอก ไปบอกข้าเจ้า ไปบอกข้าเจ้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์แต่ว่าบัก บักขามนี่ผมบ่ได้บอก
อืม
หน่วยบักขามผมบ่ได้บอก
อันอันนี้พูดพูดถึงตั้งงวดใดครับตัวนี้
ตั้งงวดที่สองปีผ่านมา
โอ้ที่ผ่านอันนี้คือคือเว้า
อ๋องวดสองปี งวดสองปีผ่านมา
เว้าเรียงเก่าสู่ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเว้าเรียงเก่าสู่ฟังแต่สำหรับงวดนี้ก็ก็คือตามที่อ่าพ่อนาถ
เว้าเว้าเรื่องเก่าสู่ฟัง
เจ็ดหาหนึ่ง
เราฝันเนาะครับ
งวดนี้เจ็ดหาหนึ่งเนาะ
อ่าหนึ่งหาเจ็ดเจ็ดหาหนึ่งยุบก็ก็ตัวเดียวกันแหละครับนะครับครับ
ตัวเดียวกันมันมันซ้ำกันซื่อ
บ่แน่เด้งวดที่แล้วสามโตตรงๆเลยสามเก้าห้า
สำหรับ ครับสำหรับวันนี้ใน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 การมานะครับอ่า
กับหลวงปู่ทวดเนาะค่ะ
ชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับการไปขอโชคขอลาภที่ปู่ศาลปู่ขุนหาญว่าเป็นหยังคือเอาอ่าเอาพอนาถเอาลุงนาถไปนำคือบ่ให้เล่าอ่า ยึดหลวงปู่ทวดองค์เดียวให้เพิ่นเล่าปฏิบัติแล้วก็ หลวงปู่ทวดเพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นอยู่แล้วเป็นหยังคือต้องเอา อ่าพอนาถไป ขอโชคนำปู่ขุนหาญ ก็คือเว้าสู่ฟังแล้วนะครับตั้งแต่ตอนต้นคือ
แม่นครับ
พอนาถเพิ่นอยากไปนำนะครับไป
อยากไปนำอยากไปเห็น
ไปพ้อกันอยู่เฮียนหนุ่มอามเพิ่นก็ขอไปนำก็เลยปฏิเสธบ่ได้ก็เลยให้เพิ่นไป
ค่ะ
แต่ว่าข้างหน้าก็คงบ่มีนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อืมแต่ว่าเพิ่นสิไปเองก็แล้วแต่
บ่มีบ่มีแล้ว
ผมผมบ่ไป
เพิ่น
เพิ่นบ่
ไป
นะอ๋อเพิ่น
ไปแล้วเพิ่นเพิ่นก็สิ
เห็นแล้ว
บ่ไป
ปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่ทวดนี่แหละครับท่านผู้ชมก็ให้เข้าใจตามนั้นนะครับสำหรับ
อ๋อค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าด้วยความ เคารพและ เกรงใจลุงนาถก็จังได้ให้เพิ่นไปนำเนาะครับ
คือว่าก็อยากเห็น
อ่า
อืม
ต้องขอไปนำอยากไปเห็น
ก็ให้เข้าใจตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
อี พี นี้ก็ก็จะได้กราบลาลุงนาถพ่อนาถไปแล้วล่ะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้าน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีสุขภาพแข็งแรงกันสุขผู้สุขคนทั้ง ช่องมาวินชาแนล หรือป้าต๋อย ชาแนลป้าต๋อยคนมีเซนส์เนี่ยครับแล้วก็
ค่ะ
ฝากติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับทีมงานทั้งช่องนะครับ มีช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิม ป้าต๋อยคนมีเซนส์มาวินชาแนลแล้วก็ช่องน้องใหม่ต๊อกแต๊กชาแนลด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้พีนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ